พระกริ่งอะไรครับเนี่ย
ติขยาโนนะครับ
ของท่านทำเองใช่ไหมครับ
ท่านทำเองครับ
อ๋อสวยมากเลย
วันนะที่เราเรียกว่าวันนะเป็น นวโลหะ
ครับผมสวยสวยสวย
บังเอิญผมเลี่ยมเก็บตั้งแต่แรก
ทำไมเนื้อสวยอย่างเงี้ยเหรอครับ
คือถ้าโดนอากาศอีกนิดหนึ่ง
โอ้โหสวยมากเลย ครับผม
ก็จะกลับดำ
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผง อันนี้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็คือท่านรับ
อืม
ปริญญาเป็นดุษฎีบัณฑิต
ใช่ครับโอ้สวยมากสวยมาก
นะครับด็อกเตอร์นะครับ
ครับผม
อย่างองค์นี้เนี่ย
สวยมาก
ท่านก็แกะพิมพ์และเป็นเนื้อว่าน
ครับ ครับผม
จะเห็นได้ว่าพระของหลวงพี่เนี่ย มี หลายรูปแบบ
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงิน
อืม
รุ่นพระพิจิตรออกประมาณปี 2542 43 เป็นธันวาคม42 มกรา
ครับผม ครับผมโอ้โหสวย ครับผม ครับ
43นะครับ ในพิธีนี้เนี่ย พระอาจารย์เป็น เจ้าตำรับในการผสมเนื้อนวโลหะ
ครับครับครับ
นะครับทีนี้ถามว่า ความเป็นมาถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่นเนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่กรรมวิธีที่จะทำแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยท่านก็ได้วิชาเนี่ย
ครับครับ ครับ
มาจาก พระอาจารย์สวัยสุมโน
พระอาจารย์สมัยนี้ดังไหมครับ
พระอาจารย์สวัยสุมโนนี่ถ้าย้อนไปถึงประมาณปี 2517-18 เนี่ย
ครับ
ในยุคนั้น
ครับ
เป็นยุคที่เราสิ้นสังฆราชแพร
ครับ
ท่านเจ้าคุณศรีสน
ครับ
นะครับ แห่งวัดสุทัศน์
ครับผม
ก็ปรากฏว่าตำรับตำรา ในการที่จะ ผสมเนื้อนวโลหะเนี่ย
ครับ
คนที่ทำได้
ครับ
ก็คือ พระอาจารย์สวัยสุมโน
ครับผม
ตอนนั้นท่านยังอยู่ที่วัดราชนัดดา
ครับครับ
ภายหลังท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเลานะครับ
อือฮึ
พระอาจารย์สวัยเนี่ยก็เป็นหลวงลุง
ครับ
ของพระอาจารย์ชาญณรงค์นะครับแล้ววิชาเนี้ย ก็ได้ส่งมอบให้กับ พระอาจารย์ชาญณรงค์ เก็บรักษาไว้แล้วก็นับถึงวันนี้ท่านก็จะเป็นองค์ที่ เป็นคนผสมเนื้อนวโลหะ นอกจากนั้นนะครับ ท่านไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อ๋อ มีอีก2ชิ้นที่ผมภูมิใจที่นำเสนอ
ครับ
อย่างเช่น
อะไรครับ
แหวนวงนี้เนี่ย
โอ้โหสวยจังเลยครับ
ท่านบอกว่าเป็นแหวนเตือนภัย
อ๋อ
ท่านก็เมตตาให้กับ
ครับ
เพื่อนปณพันธ์
ครับผม
และเพื่อนที่ท่านรู้จัก
ครับ
ลักษณะของมันก็คือ ถ้าหากเราใส่ติดนิ้วเป็นประจำ
ครับ
แล้วเกิดหมอง
อือฮึ
ก็แปลว่าให้เราควรจะต้องระวังแล้วล่ะ
อื
อาจจะมีสิ่ง
ม
มัวหมองอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเรา
ครับครับผม
นะครับ ส่วนวงนี้เนี่ย เราเรียกว่าเป็น แหวนโหลผมไปซื้อมาจากจตุจักร
อือฮึ ครับ
สิ่งที่พิเศษก็คือความเมตตาของท่านอย่างที่ผมเรียนก็คือ
ครับผม
ท่านจารอักขระ
อือหือ
ด้านในนะครับ
อ๋อสวยงามมากครับ
ทีนี้ที่บอกว่าเป็นความภูมิใจก็คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าศิษย์ปนพันธ์เนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือการเขียนคัดไทย
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาจนถึงการลงเหล็กจานของพระอาจารย์ธนรงค์
ครับผม ครับ
แล้วก็การเขียนลายยันเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าลายมือท่านสวย
ครับ
นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ
อือหือ สวยมากสวยมากเลยครับ
นะฮะ
ครับ
ลักษณะแบบนี้คือต้นตำรับ
โอ้โหสวยมาก
อาจารย์สวัยสุมโน
ครับผมสวยมากครับ
นะครับ